ฝั่งน้ำเงินนี่มีอัดฉีดมาแล้ว มีหมอมาฉีดยาแล้วหนึ่งพันบาท ก็แดงได้สูงได้ลอย
หมอนี่หมอสีนะไม่ใช่หมอศิลป์นะ
อ่า
ถ้าหมอศิลป์นี่ก็มียาหลายๆอย่างครับ ตัวนี้หมอสีครับเป็นยาฉีด สีบ้านพ่อ
เอา ฝั่งน้ำเงินขยับเข้าหามันแล้ว อ่ะแข้งซ้ายกับแข้งน้อยไปหน้ามานี่ยานิสา แข้งขาแข้งขวายานิสาแข้งซ้าย
อ่านี่แค่ยกสามครึ่งทางครับ แต่หนทางยังยาวไกลครับฉะนั้น ออกได้ออกเลยครับ นี่แดงนี่สูงยาวครับ
ได้ช่วงได้ลอย แดงขยับเข้าหา
โอ้ยัดเอาเอาเอามาเป็นชุดเอาคืนเหมือนกันยานิสาโอ้เอาเอากำมัดครับ นี่ของฝากจากมหาชนะชัยมาแล้ว
รับได้ ออกได้ออกไป นะ ขวากับหมัดขวา แลกแข้ง ซ้ายกับขวาคู่นี้
อ้าว
หาขยับเข้าหา
เพชรมหานี่กระชับพื้นที่ชวนทะเลาะแล้ว ขณะที่ยานิสานี่ก็หมุนซ้ายทีขวาทีหมด
อ่านะครับ หลังจากเพชรศรีนินแล้วนะครับทางด้านบิ๊กกันชอชนะศึกนะครับพบกับยอดสยามศักดิ์แสนพันธ์บิ๊กกันมาแล้วที่ หนึ่งหมื่นนะครับผมบิ๊กกัน นะ เนี่ยยิ่งดึกๆยิ่งท้ายๆนะครับมวยได้เสียเยอะนะครับ
เลดาโคเลดาโค ไอ้ ยอดสยามเป็นป่ะเนี่ย โอ้ เอาบิ๊กกันมีอีกไหมบิ๊กกัน นะยอดสยามนี่ มีหนึ่งหมื่นครับสนใจเพิ่มได้เพิ่มแจ้งเลยนะครับ
อ่ะจดจดจ้องจ้องอยู่กลางเวที ออกได้ออกไป แลกแข่งกันนะครับเอ้ยคู่นี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นจะเป็นของใคร ระหว่างสาวเมืองม่วงไฟโก้ กับสาวหอมแดงจากวังหิน นะ อ่ะน้ำเงินมีมาแล้วมีคุณหมอมาฉีดยาแล้วหนึ่งพันบาท เออ น้ำเงินมีอาชีพแล้วหนึ่งพันบาท ดูยาจะออกฤทธิ์ไหม ยกยกที่สอง
กันชอชนะศึกกับยอดสยามไปกลับที่ เจ็ดพัน นะครับ
แดงยังไม่ ไหนเดินหน้า ปั๊มตี ขวางไว้
วีรยุทธ์เจริญสุขครับ แม่กรรมการหุ่นดีครับ หุ่นคล้ายๆกับผู้บรรยายนี่แหละ ผอมขึ้นทุกวัน ทำได้ทำเลยครับหนูนี่ยกสี่แล้ว
อ่าพี่เลี้ยง
หนึ่งหมื่นนะ
พี่เลี้ยงน้ำเงินบอกให้เดิน เดินมาหาตอนนี้ไม่สบาย ฮะ วาง วางแดงว่าไง อ่ากลางเวทีออกได้ออก ยกสี่แล้วหนูยกสี่แล้ว เอาชัดเจนหน่อยชัดเจนหน่อย แข้งขวาตรงนี้ แข้งขวา
เอายานิสาก็สู้ด้วยหมัดครับแม่ เอาเนี่ยไม่มีนวมหมัดนี่มีนวมครับ ดูว่า ใครจะหนักกว่ากันบนยก
อ่ะ
อ่ะยกห้ายกสุดท้าย
ยกสุดท้าย อ่ะ ยานิสาไม่ละความพยายาม กำลังใจยังล้นหลามอยู่ อ่า
อ้าวโอ้แข้งขวาตามด้วยหมัดครับ เพชรมหา ขณะที่ยานิสาครับวันนี้สั้นกว่าครับ นี่พยายามใส่เท้าเข้าหาครับ นี่ขวาไปทีนึงเอาคืนด้วยขวาเช่นกันครับ เอามา ถูกคู่จริงๆครับคู่นี้เอาทีม ยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้แทงขวาเอาขวาคืนครับ พอเข้าในเอาซ้ายมาเหมือนกันยานิสา เสี้ยนผิดบันเมากับออนเดียวไปน้ำเลย <laughs> ส่วนเจ็บผิดเราออนบ่ได้ครับ อารมณ์บ่ดีแหละ
จบยกที่ห้านะครับอ่า อ่า
แล้วก็ชูมือให้กับมุมแดงเพชรมหาลูกเพชรน้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ครับ